สวัสดีครับ อู่อภิชัยออโต้ลพบุรีครับ วัน พฤหัสนะครับที่ ยี่สิบสาม นะครับ มกราคมครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตอนนี้เป็นเวลาประมาณนี้ครับ หนึ่งทุ่มนะครับ สามสิบห้านาทีนะครับเดินมานะครับ อู่อภิชัยออโต้ลพบุรีครับนะ ก็เป็น EP แปดนะฮะเป็น ดับเบิลยู สองหนึ่งศูนย์ ครับ นะรหัสก็คือ E สองสามศูนย์ นะครับ เป็นเครื่อง M ตองหนึ่งนะครับสี่สูบนะ ก็ตอนนี้เราปิดฝาสูบไปเมื่อช่วงบ่ายนะครับ หลังจากการทำ EP เจ็ด ไปนะครับ ว่าเริ่มประกอบฝาสูบนะครับ ก็ตอนนี้นะไทเกอร์ประกอบเรียบร้อยนะครับท่อนบนนะ ต่อตาม mark เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ สตาร์ท test นะครับ ครั้งแรกนะครับ ดูตามไปได้กันเลยครับ เอฟ ซี ฮะ กับท่านเจ้าของรถนะครับ นะก็ดูตามไปด้วยกันครับเนี่ย เครื่องยนต์ติดแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ในรอบเดินเบาครับ ก็ค่อนข้างเครื่องยนต์นิ่งนะ ระดับหนึ่งแหละครับนะก็เดี๋ยวยังไม่ได้เก็บสายไฟพวกนี้นะครับ ตอนนี้กำลังเปลือยอยู่ เมื่อสักครู่นี้เปิดสวิตช์ on นะครับ น้ำมันเบนซินรั่วนะ เนื่องจาก O-ring หัวฉีดสูบหนึ่งครับ นะมีรอยถลอกนะครับ น่าจะตอนที่เราถอดออกมาล้างนะครับ แล้วก็ ใส่กลับเข้าไปนะครับ น่าจะเปื่อยแล้วฮะก็ ตอนนี้เราเปลี่ยนให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ไม่มีการรั่วของหัวฉีดนะครับ นะก็ดูตามกันไปครับ เอฟ ซี นะพร้อมรู้นะครับมืดเลยครับวันนี้นะ เราไม่ได้ไปไหนกันด้วยนะครับ นะเดี๋ยวต้องทำการยึดสายไฟอะไรต่างๆให้แน่นนะครับ นะตอนนี้ก็แค่เสียบ test ลงนะฮะ เซนเซอร์จุดระเบิดนะครับ เราเปลี่ยนแล้วนะครับ อยู่ตรงนี้ฮะ นี่ครับด้านล่างเลยครับ นะหรือ crank sensor นะครับ นะหรือ อ่าซีคิป อ่า crank sensor นะ ก็ดูแล้วนิ่งดีนะครับ นะ ไม่ ไม่น่าจะมีอะไรครับนะ แต่ต้อง warm run ไว้ก่อนนะ run เครื่องไว้ก่อนนะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่า ระบบน้ำจะเต็มระบบหรือยังนะตอนนี้ไทเกอร์ก็ไล่น้ำอยู่เดี๋ยวดูน้ำนิดหนึ่งครับ นะนี่ฮะรอยเย็นครับ เติมสารรอยเย็นกลับไปที่เดิมนะ ก็ เดี๋ยวต้องตรวจสอบความเรียบร้อยนะเพราะว่า ไทเกอร์เป็นคนประกอบชุดนี้นะคอยดีนะครับ ส่วนผมก็ประกอบฝาสูบนะแยกกันแยกหน้าที่กันนะ ใครรื้อใครประกอบนะครับพูดง่ายๆนะ นะ ก็ตรงนี้มีเปียกอีกนะฮะไม่รู้ว่าเปียกจากอะไรฮะเกิดจากอะไร เดี๋ยวผมดูนิดนึง น่าจะเป็นน้ำมันละครับ แต่ก็แต่ก็แต่ก็ตรงนี้เหมือนมีน้ำมันคาที่เดิมนะ ลองเป่าลมหน่อยลูกนี่อะไรเนี่ย เนี่ยตอนแรกเป่าไปแล้วทำไมมี
ก็นี่ไงที่ปล่อยเมื่อกี้
อ๋อปล่อยมาที่อาชีพ
ตอนตอนที่ตอนที่ถอดหัวฉีดออกน้ำมัน
มันพุ่งอ่าอาชีพในลูกฉีดให้แห้งอ่าโอเค เดี๋ยวเกอร์เก็บงานนะ ก็เดี๋ยวก็ลองวิ่งลองแล้วกันนะ ก็เดี๋ยวค่อยมาเก็บสายไฟ เดี๋ยวก็ลองวิ่งลองสักรอบหนึ่ง ลองเดี๋ยว ใช่ออกเลยเอาไกลตัดเข้าเดี๋ยวลองลองไล่เป็นแก๊สนะก็ ให้แก๊สทำงานด้วย นะ ต่อไทเกอร์ลองเร่งดูนะครับผมขัดแน่นไหม
ระวังอะไรข้างหน้านะ
อันนี้แน่น
แน่ครับ
แน่นนะขัดคู่นี้นะ อ่าโอเคตรวจสอบแล้ว อ่าเดี๋ยวแกะ เทปก่อนนะแกะเทปกันรอยนะครับสีแดงออกนะครับ เจ๊กุ๊กช่วยนะ เอออ่ะโอเคครับ นะ อัตราเร่งโดยรวมดีไหม ขึ้นไหม ขึ้นนะมีกำลังอ่าโอเค เดี๋ยวเจ๊เกอร์จัดการครับ เอฟ ซี ดูไปด้วยกันนะครับแล้วก็ท่านเจ้าของรถนะครับพิจิตรนะครับ นะเดี๋ยวเรา เมื่อฝาสูบมานะครับอะไรมาครบเราก็ทำให้เลยนะครับไม่รอนะไม่รอเวลา นะครับขอให้มีอะไรครับกับ ชิ้นส่วนนะครับ ครบนะเราก็พร้อมที่จะทำให้เลยนะครับ ไม่ไม่ดึงเชงนะไม่รอเวลาทั้งสิ้นนะ ก็เดี๋ยวลองวิ่งดูก่อนนะครับคืนนี้นะเหลือแผงใต้นะครับชิ้นหนึ่งต้องใส่ เดี๋ยวดูซิว่าคลิกดาวแล้วรอบมาไหมนะครับ กำลังมีไหมฮะ นะครับ แล้วก็เดี๋ยวดูอุณหภูมิความร้อนนะครับต่างๆระบบหล่อเย็นนะครับว่ามันสมบูรณ์ไหม นะครับ ก็ นะโอเคนะครับ อ่าท่อนฝาสูบนี้ก็ล้างให้นะครับตามในรูปเลยนะครับ ก็เป็นรถที่โอเคนะเครื่องตองหนึ่งเนี่ยมาตรฐานโลก นะครับมันเป็นเครื่องยนต์ที่มาตรฐานโลกอยู่แล้วนะครับ นะ ออกพัดลมเดินสโลว์อยู่นะเนี่ย หมุนช้าๆไอ้เอื่อยนะ นะก็ สอดส่องไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดแอร์นะ คอมเพรสเซอร์แอร์ยังไม่ทำงานนะครับอ่าทำแล้วครับไทเกอร์เปิดแล้ว ก็นิ่งนะเครื่องไม่สั่นนะ เดี๋ยวเราไปดูที่วัดรอบเรือนไมล์นิดนึงนะครับว่ามีอาการเครื่องสั่นไหมอ่ะไทเกอร์อยู่ในรถนะครับลูกเป็นไงลูกรอบเครื่องสั่นไหม
ไม่ครับ
เปิดแอร์มีกำลังไหม
มีครับ
อ่าโยกพวงมาลัยหน่อยรอบเครื่องตกไหม มันจะไหวนิดนึงนะเพราะว่า steering ทำงาน โหลด ไหนลองปิดแอร์ซิรอบเครื่องกระเพื่อมไหมเดี๋ยวแป๊บนึงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอากล้องเข้าไปก่อนอ่ะ อ่ะปิดแอร์นิดนึง อ่ากระเพิ่มขึ้นหน่อยนะ อ่าต่อคอมเพรสเซอร์เปิดแอร์ อ่าไม่ตกนะชดเชยรอบด้วยนะ ค่อนข้างโอเคนะความร้อนเท่าไหร่เอ่ย
กำลังจะแปดสิบแล้วประมาณเจ็ดสิบเก้า
เรือนไมล์ชัดกว่านี้ได้ไหม
ป้าต้องปิดไฟ
นะอ่าโอเค อ่าเรือนไมล์ชัดนะครับ ก็ น้ำมันเครื่องน้ำน้ำมันเชื้อเพลิงเกือบครึ่งถังนะครับแล้วก็ความร้อน เจ็ดสิบเจ็ดสิบแปดนะเจ็ดสิบเจ็ดเจ็ดสิบแปดแล้วประมาณเกือบแปดสิบแล้วนะตามรูปเลยครับเนี่ยเดี๋ยวผม เอฟ ซี ดูไปด้วยกันครับ นะสตาร์ทเครื่องทีแรกนะตั้ง mark ปุ๊บนะปิดฝาสูบช่วงบ่ายครับแล้วก็ตั้ง mark แล้วก็สตาร์ทเลยครับ โอเคนะครับไม่มีไฟ ratio นะใช่ไหมไทเกอร์
ไม่มีครับ
ไม่มีนะอ่าเดี๋ยวไทเกอร์ลองวิ่งดูแล้วกัน นะ วิ่ง test ดูสักรอบหนึ่งนะแล้วก็ดูไล่น้ำก่อนแล้วก็วิ่ง test นะเดี๋ยว ต้องเอาไปล้าง ล้างที่นู่น เอาถาดไปนู่น เอาถาดไปนู่น อ่าเดี๋ยวเกอร์ลองดูอ่ะเก็บสปอตไลท์เนาะ อ่าเดี๋ยวผมเก็บสปอตไลท์ให้มา ไปดูตามไปนะครับ เอฟ ซี ผมคงไม่ได้ลองนะเดี๋ยวเกอร์ไปจัดการนะเพราะว่า เป็นหน้าที่เขานะเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนนะผมเก็บไฟนิดนึงนะ ก็จากช่วงบ่ายนะผมก็คุยไปเยอะแล้วนะครับ นะที่เอารถไปลองนะ ดับเบิลยู สอง สอง ก็ออกไปแล้วนะครับ แล้วก็มาทำฝาสูบคันนี้นะครับ นะครับพรุ่งนี้ก็คงเป็นคิวของ บี เอ็ม นะ นะครับ นะ อ่าจุกเอาไว้ในถาด ถาดยาอ่า รวมไหมเออ อ่าโอเคโอเคสามจุก อ่าโอเคเดี๋ยวก็เคลียร์ปัญหาก่อนนะ ก็ จากที่ผมได้คุยไปนะครับเป็น อี พี เจ็ดใช่ไหมครับ นะแล้วก็ ก่อนหน้านี้นะวันนี้ออกไปสองคลิปนะครับพอคลิปนี้เป็นคลิปที่สามนะครับ นะพรุ่งนี้ก็คงจะเป็นคิวของ บี เอ็ม นี่แหละครับ นี่ครับ บี เอ็ม นะ ที่สไลด์มาจากสมุทรปราการนะครับ นะเครื่องเมนอยู่ตรงนี้แล้วครับขึ้นแท่นรอแล้ว นะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะได้รู้กันว่าข้างในติดอะไรนะครับมันเกิดปัญหาอะไรขึ้นนะครับ กับไส้ในนะครับนะโอเคนะครับ ขอไทเกอร์ลองปิดฝากระโปรง ลองเบรกก่อนนะลูกเบรกดีไหมอะไรอ่า ก็รายการที่เหลือนะครับของเบนซ์คันนี้นะครับเหลือลูกยางแท่นเกียร์นะครับพรุ่งนี้เช้าจะใส่ให้แต่เช้านะครับ แล้วก็กรองเบนซินนะครับ นะเดี๋ยวผม ไปดูอะไรที่เหลือก่อนนะไม่รู้เหลืออะไรนะครับ ขอขออนุญาตแป๊บนึงนะ เดี๋ยวเราไปดูอะไรที่เหลือกันนิดนึงนะ ว่าอะไรมั่งนะ เนี่ยครับเหลือสองอย่างนะ นะเหลือกรองเบนซินเนี่ยครับพรุ่งนี้เช้านะฮะ แล้วก็แท่นเกียร์นะครับ นะหมดแล้วนะฮะ เหลือสองอย่างครับสำหรับสองหนึ่งศูนย์นะครับ ถ้าอัตราเร่งดีนะก็ตรวจสอบ
ให้วิ่งเป็นอะไรน้ำมันหรือแก๊ส
ตรวจเช็ควิ่งทั้งสองระบบเลยวิ่งน้ำมันล้วนก่อน
วิ่งก่อน
หมดเหรอ
อ่าเดี๋ยวให้ดูนะ อันนี้คือ
แก๊สหมด
แก๊สจะหมด
มันจะพิบอะแก๊ส
มันกำลังจะเข้าเป็นแก๊สถ้าเร่งไปสิถ้ามันรอบได้ความร้อนได้
มันโชว์รูปเครื่องหมายตกใจเลยเหมือนแก๊สหมดอ่ะ
อ่าแก๊สจะหมดใช่ใช่ถ้ากดแช่เป็นน้ำมันไล่น้ำมันไปก่อน
อันนี้น้ำมัน
อ่าโอเคลองสองระบบเลย
แล้วแก๊สมันหมดอ่ะ
พอแก๊สมันหมด
หมดก็กลับมาเป็นต๊าซน้ำมันสิกลับบ้านอ่า
ไม่ใช่หมายถึงว่าจะให้ลองแก๊สได้ไงแก๊สมันหมด
มันยังมันยังไม่หมดเลยไง
เนี่ยหมดแล้วเนี่ย
หมดเลยเหรอ
ร้องแล้วเนี่ย
ร้องแล้ว
เพราะว่าถ้ามันเข้าแก๊สแล้วรุ่นเนี้ยเดี๋ยวมันก็จะวิ่งอย่างนี้
เติมแก๊ส ไปเติมแก๊สให้เขาหน่อยไปเติมแก๊สให้เขาหน่อยไป
แต่เติม
แก๊ส
เออเติมแก๊สเลยไป
ดูแก๊ส
ไม่รู้
ปั๊มแก๊ส
มีเหรอ
แอล พี จี อะก็
มีเหรอ
ที่เราโว้
อ่าอ่าเดี๋ยวให้ลูกชายไปเติมแก๊สนะครับ แก๊สกระพริบนะก็ออกไปแล้วครับ ตามที่ได้ยินเลยนะครับ เอฟ ซี นะเดี๋ยวไทเกอร์เขาลองวิ่งดู นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้ <laughs> เจ๊เจ๊กู้หาไม่เจออ่ะเดี๋ยวผมดูให้นี่จุกมีอยู่ท้ายรถไป กลางรถเลยใต้กันชนกลางรถเลยใช่
เราไม่ถนัดแก๊ส
อ่า เดี๋ยวหาจุกเติมนะครับเจอแล้วครับ โอเคนะครับปกกักหน่อยนะครับคลิปนี้นะก็อยากให้ดูเป็นธรรมชาตินะครับความเป็นมาเป็นไปนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้จัดฉากนะ นะครับ ก็วันนี้ไทเกอร์ก็ทำรถตัวเองเสร็จแล้วนะแล้วก็มาต่อคันนี้เลยครับเนี่ย ไทเกอร์เปลี่ยนไดเออร์แอร์รถตัวเองนะครับวอลโว่เก้าสี่ศูนย์นะครับนี่ซากเก่ายังอยู่นะเนี่ย นะครับเนื่องจากว่าเกแดงไม่ยอมตกนะฮะ ความเย็นเริ่มลดนะครับ ในขณะจอดเดินเบานะครับ เพราะฉะนั้นตัวกักความชื้นนะครับ นะก็คือไดเออร์แอร์เนี่ยครับนะข้างในจะมีเม็ดเซรามิกนะครับ เป็นตัว กรองนะฮะกรองน้ำยาแอร์ครับแล้วก็ดักความชื้นนะต่างๆนะครับ นะก็เอาละครับต่อเลยครับ เคลื่อนไหวแล้วนะรถนะครับ นะ ก็อันนี้คือประเก็นเก่านะครับผมให้ดูนะที่เราเพิ่งเปลี่ยนไปนะเนี่ยอยู่ในมือผมเนี่ยครับคันนี้นะ เอ็ม ตองหนึ่งครับนี่คือประเก็นเก่าครับ
เลิกวิ่งนะ
นะ นะโอเคนะครับ ก็ EP แปดนะ น่าจะจบแล้วมั้งครับ EP แปด เนาะ หรืออาจจะเป็น EP เก้าก็เราก็ไม่รู้นะแต่ก็ไปแล้วครับ นะเสร็จปุ๊บเราก็ออกเลยนะครับไล่น้ำเสร็จเราก็ออกเลยนะ นะประกอบปุ๊บก็ทดทดสอบวิ่งเลยนะครับ โอเคนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ นะก็ มีสาระน่ารู้นะครับอะไรที่เป็นประโยชน์นะครับอ่าเจ๊โก้เดี๋ยวคุยหน่อย ลบสิบองศาแล้วอูเราอ่ะ ทำไมใส่เสื้อหนาวล่ะ
มันหนาว
นี่มันยังไม่หนาวมากเลยเดี๋ยวคุยกันก่อนดิแล้วใส่ทำไมเนี่ย
มันหนาว
เหรอไม่เห็นหนาวเลยเนี่ยก็ใส่เสื้อแขนสั้นอยู่
มันหนาว
เป็นป่วยหรือเปล่า ไม่ไม่ป่วย
ใจหัวใจ
ป่วยใจอ่ะโหแล้วใส่อย่างกับลบสิบองศาที่อู่ โอเคนะครับนี่ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราต่อนี่แหละครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะสมุทรปราการครับ นะที่มาจากสมุทรปราการนะครับ ก็ปึ๊บนี่ฮะ ถ่ายให้ดูในข้างในนิดนึงครับ ทั้งเครื่องทั้งเกียร์ออกไปเรียบร้อยนะครับ นะเดี๋ยวค่อยแผนภาพครับ เอฟ ซี ดูไปด้วยกันนะครับ ก็สาระน่ารู้ครับบางครั้งก็รถก็รวมรุ่นกันไปนะครับเพราะว่าคลิปผมมันเป็นคลิปสด นะครับไม่มีตัดต่อครับพูดผิดก็ผิดไปเลยนะฮะถ้าผิดก็ขออภัยครับ นะบางช่วงก็พูดพันกันนะพูดเร็วบางช่วงก็ พูดยังไม่ทันจะ สุดเรื่องเลยก็ไปต่อเรื่องอื่นนะอะไรทำนองเนี้ย นะก็จับใจความมานิดนึงนะครับส่วนการนั่งบนโต๊ะก็จะเป็นเรื่องเป็นราวครับนะ จะพูดถกปัญหานะครับแล้วก็ปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ ส่วนการที่ถ่ายที่รถนะก็อยากให้เห็นสถานการณ์จริงของอู่นะครับว่า บางครั้งนะมันก็ไม่ได้สวยหรูนะอย่างที่ท่านเข้าใจนะมีความสบาย แล้วก็ทำแป๊บเดียวก็ได้เงินอะไรทำนองนี้ฮะนะ ก็ความรับผิดชอบมันสูงนะครับ แล้วก็ชิ้นส่วนมันเยอะ นะครับ ถามว่ามันยากไหม นะก็ทำมา ยี่สิบ ปีครับ ผมว่าก็ก็ยากทุกจุดนะเพียงแต่มันมันเคยชินนะใช่ไหมฮะ ด้วยอาชีพนะ เราก็ต้องทำนะครับ ก็ มันมีเชิงลึกซ่อนมากมายครับในการทำรถเนี่ยฮะ เพราะว่าชิ้นส่วนที่มันเกิดปัญหามันไม่ได้แค่เครื่องยนต์นะครับมันมีทั้งระบบแอร์ระบบเกียร์ระบบช่วงล่าง นะครับแค่อาการเครื่องก็หนักหนาแล้วนะฮะ นะเพราะมาแต่ละคันไม่เหมือนกันสักคันครับอาการน้ำมันเครื่องรั่วครับ อาการน้ำมันเบนซินรั่วครับ อาการต่างๆครับเป็นเป็นร้อยอาการนะครับพูดง่ายๆ นะครับเพราะนั้นการ maintenance ก็ต้องอาศัยเวลานะครับ ใจก็อยากจะให้เร็วนะเสร็จเร็วก็ได้เงินเร็วครับ นะครับ ส่วนทำ ไม่ดีนะก็โดนด่านะโดนต่อว่านะครับนะ ก็ต้องมาทำใหม่ฮะเสียเวลาอีกนะครับส่วนทำดีฮะส่วนมากก็ไม่มีคนเห็นแล้วครับ นะครับ ไม่มีใครกลับมาบอกครับว่าเอ้ยรถจบมีปัญหาดีนะนอกจากเขาจะกลับมาทำกับเราอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ถามเขา ปัญหาเก่าจบไปไหมนะก็ได้รับคำตอบว่าจบไป นะครับก็เป็นแบบนี้นะครับอู่ไม่เป็นไรครับนะเป็นการพูดคุยกัน ก็หวังว่าเพื่อนๆนะหรือ อ่าพี่ๆนะ เอฟ ซี นะครับ นะคงเข้าใจในรายละเอียดของอู่เป็นอย่างดีนะครับจากที่ผมออกไปประมาณเกือบ หลายร้อยคลิปนะเก้าร้อยกว่าคลิปนะเกือบพันคลิปแล้วมั้งครับนะ ก็ ดูไว้เป็นแนวทางครับนะก็ลองพิมพ์ดูครับว่าคุณรถคุณมีอาการแบบไหน นะครับเผื่อจะตรงที่ผมลงคลิปไปแล้วนะครับ นะก็ลองไปไล่เรียงดูถ้าเกิดว่าเปิดคลิปหนึ่งบางทีมันยังไม่เฉลยใช่ไหมบางทีผมไปเฉลยคลิปหนึ่งครับ นะแต่ตอนถ่ายรถเนี่ยอาจจะพูดไปเรื่อยฮะ นะครับจับต้นชนปลายไม่ถูกฮะ นะบางคนคิดแบบนั้นนะแต่ สรุปว่าเอ๊ะตกลงมันเป็นที่อะไรกันแน่ส่วนมากผมจะไปเฉลยคลิปหนึ่งฮะ คือ อี พี ต่อไปนะครับบางทีไปเฉลยของคันอื่นก็มีฮะในช่วงแรกๆนะ นะก็ลองตามดูด้วยกันครับ นะเผื่อจะได้คำตอบที่ดีนะแต่ส่วนมากจะมีแต่ข้อเท็จจริงนะครับ นะครับเพราะที่นี่นะ จะมีแต่ข้อเท็จจริงนะครับ นะก็ทำคลิปเพื่อประโยชน์สาธารณะจริงๆนะ ไม่ได้มีเจตนาอื่นเลยนะครับแอบแฝงนะครับยังยืนยันอยู่นะครับ ก็ หากท่านไหนนะมีรถ นะครับต้องการให้ผมดูแลนะครับก็ลองติดต่อมานะครับ ส่วนท่านไหนที่ เวลาสอบถามก็เหมือนมาหลอกผมนะก็ ก็ขอให้ อย่าหลอกกันเลยนะ เกิดปัญหากับตัวรถจริงๆแล้วค่อยถามครับนะครับผมก็จะให้ความจริงใจกับท่านนะ บอกในสิ่งที่มันเป็นข้อเท็จจริงนะครับหรือไม่ก็ใกล้เคียง ให้ท่านไปพิจารณานะครับเผื่ออู่ในพื้นที่ของท่านเนี่ย กำลังจะเล่นงานท่านอยู่นะครับหรือซ่อมไม่ ไม่ถูกจุดนะครับวนไปวนมานะครับแต่ท่านอยู่ไกล นะอยู่ต่างจังหวัดก็ไม่สามารถที่จะนำรถมาให้เราดูได้คือไม่สะดวก นะก็ใช้โทรศัพท์ก็ได้นะ เราก็ยินดีนะตอบคำถามท่านนะครับเพื่อท่านจะได้รู้สึกสบายใจขึ้นนะแล้วก็รู้แนวทางของรถยุโรปนะครับอย่างน้อยๆก็มีที่ปรึกษานะครับถึงแม้ว่าผมจะไม่ได้อยู่กับตัวรถ ผมก็อาจจะใช้ประสบการณ์บอกข้างเคียงให้ได้ นะท่านก็ไปจับต้นชนปลายเอานะครับ นะส่วนคันนี้ยังไม่มารับรถนะครับก็ฝากเป็นแรงบันดาลใจนะครับคลิปนี้นะท่านผู้ใช้รถเก่านะครับ นะวัยเกษียณครับนะข้าราชการบำนาญบำเหน็จนะ รัฐวิสาหกิจอะไรต่างๆนะครับที่กำลัง early นะคิดจะ early หรือมีความฝันรถยุโรปนะครับ ตอนนี้ขับรถญี่ปุ่นอยู่ครับขับแคมรี่อยู่ฮะขับโตต้าขับฮอนด้านะ ขับมิตซูขับนิสสันอะไรก็แล้วแต่นะครับ นะอยากจะสัมผัสรถยุโรปนะสักครั้งนะ ก็อย่างที่ผมบอกครับนะรถเดี๋ยวนี้ถูกมากแล้วนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่คันละเจ็ดแปดหมื่นก็มีนะครับยุโรปนะครับไปจนถึง สามสี่ ล้านนะฮะ ในรถตลาดนะครับในรถมือสองนะครับ นะก็เลือกเลือกตาม ความไหวเลือกตามฐานะท่าน นะแล้วก็ดูเรื่องอะไรให้ดีว่าซ่อมเยอะไหม นะแล้วก็หาช่าง ซ่อมรถเนี่ย หาง่ายไหม อะไรแต่ละชิ้นต้องรอใช้เวลานานไหมแล้วมีปัญหาเชิงลึกซับซ้อนเยอะไหม นะครับจะได้ประกอบการตัดสินใจของท่านนะครับเพราะบางทีเงินในวัยเกษียณของท่านมันมีความหมายนะครับ นะผมคิดแบบนั้นนะเพราะว่าคนทำงานตั้งแต่อายุยี่สิบกว่าใช่ไหมครับ นะอย่างน้อยๆก็มีสามสิบห้าปีนะครับที่จะต้องรับใช้นะในหน่วยงานต่างๆนะจนรอวันหนึ่งนะครับที่จะได้เงินก้อนเพื่อ พักผ่อนนะครับในวัยเกษียณ นะ รับลูกรับหลานครับมีรถไป พาลูกพาหลานเที่ยวใกล้ๆนะ หรืออดูแล คนในบ้านนะครับในครอบครัวนะครับหรือมีความฝันกันสองคนนะครับ กับภรรยาท่านนะครับว่าวันหนึ่งเราจะมีรถเบนซ์ขับสักคันหนึ่งมีบีเอ็มขับสักคันหนึ่ง นะครับแต่ก็ยังไม่กล้านะ ไปดูคลิป YouTube ต่างๆก็ เสียหายหนักทั้งนั้นเลยใช้เงินหลายแสนทั้งนั้นเลยนะก็เกิดความกลัวขึ้นมาครับ นะครับเพราะฉะนั้นลองดูช่องผมนะครับช่องอภิชัยนะครับ นะสมมุติท่านซื้อรถมาคันละสักแสนกว่าบาทนะครับ นะท่านก็ต้องเตรียมอีกแสนกว่าบาทละครับเพื่อนับหนึ่ง นะถ้าจะเอาให้มัน อ่าอยู่ได้สามปีห้าปีในช่วงแรกๆนะครับตลอดรอดฝั่ง นะก็ไม่เยอะนะถือว่าไม่เยอะ เพราะรถจากสามล้านนะครับสองล้านห้าขึ้นไปนะครับราคาป้ายแดงนะจนทุกวันนี้มันเหลือแค่แสนเดียวครับ นะครับเพราะฉะนั้น เงินซื้อรถแสนกว่าบาทกับเงินดูแลรถอีกแสนกว่าบาทผมว่า มันมันก็เหมาะสมนะ กับราคาที่มันเปิดตัวป้ายแดงนะครับเพราะอย่างน้อยนิรภัยมันก็ยังช่วยปกป้องชีวิตเราได้นะครับ เหล็กนิรภัยหนาครับระบบนิรภัยยอดเยี่ยมนะครับ ระบบโซ่การทรงตัวนะฮะดีนะแล้วระยะหยุดของระบบหยุดรถนะครับหรือห้ามล้อนะครับ ก็ไม่ล้าหลังนะครับในรถยุโรปเพราะฉะนั้น ความปลอดภัยมาที่หนึ่งนะครับความโก้หรูมาที่สองนะครับ ส่วนข้อที่สามนะครับรูปโฉมที่จะสวยนะฮะ ที่จะไปสู้กับรถญี่ปุ่นได้อันนี้ท่านต้องเลือกว่าท่านชอบรุ่นไหนรุ่นไหนหล่อรุ่นไหนไม่หล่อ นะครับก็สาม สามหัวข้อใหญ่ๆ นะครับก็ผมว่าน่าจะ เป็นประโยชน์แก่ท่านนะครับแล้วท่านก็จะได้ตัดสินใจเลือกนะครับ นะ เพราะว่าเงินขนาดนี้นะครับผมว่ามันมันพอแก่วัยเกษียณนะครับ นะอย่างน้อยก็ได้ทำตามความฝันนะครับ นะเราไม่ต้องโชว์ใครละครับ เรา ทำแค่ตัวเองมีความต้องการนะครับตั้งแต่สมัยหนุ่มๆแล้ว นะแล้วก็แฟนก็นั่งดูคนอื่นเขาขับ นะจนมาวันนี้นะจับต้องได้แล้วนะครับเพราะนั้นทำตามความฝันตัวเองครับ นะครับ แล้วเราก็จะมีความสุขครับนะจะได้ใช้ชีวิตบั้นปลายอย่างมีความสุขรับลูกหลานรับหลานนะครับให้มันโก้หรูนะ แล้วก็ปลอดภัยนะครับถูกชนด้านข้างด้านหลังโอกาสรอดชีวิตมีสูงนะครับ สำหรับยุโรปนะครับเพราะเหล็กมันค่อนข้างแข็งนะครับ นะในทุกๆจุดนะครับ นะเหล็กค่อนข้างแข็งแรงนะฮะ ก็ฝากไว้เท่านี้นะฮะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยครับอู่อภิชัยออโต้ลพบุรีครับหากมีคลิปดีๆนะฮะ ผมก็จะมานำเสนอนะครับพยายามเจาะลึกเข้าไปเรื่อยๆนะครับเพราะสองห้าหกแปดนะฮะ ผมสัญญากับ เอฟ ซี ไว้ว่าจะบอกเชิงลึก นะบอกเชิงลึกลึกเข้าไปอีกนะครับในแต่ละวันนะอยู่ที่สถานการณ์ด้วยนะครับว่ารถที่จะมาให้เราซ่อมเนี่ยเป็นรุ่นใหม่หรือรุ่นเก่า ถ้าเป็นรุ่นใหม่ท่านก็จะได้รู้ไปด้วยกัน นะครับแต่ส่วนใหม่ส่วนใหญ่นะรถรุ่นใหม่ผมจะนัดใส่อะไรเงี้ย นะครับรายวันมันก็ไม่ถึงยี่สิบนาทีครับ ก็ไปต่อครับเพราะนั้นผม คือไม่ไม่อยากถ่ายนะเกรงใจเจ้าของรถ นะมันรู้สึกมันขัดขัดยังไงไม่รู้นะเพราะว่าใช้เวลาแป๊บเดียวรีบทำให้เขาแล้วก็ปล่อยรถไปดีกว่า นะดีกว่าดึงรถเขาไว้แล้วต้องมานั่งถ่ายลงคลิปนะ เพื่อให้ดูว่าอู่เรามีรถซ่อมเยอะอะไรทำนองนี้เราก็เกรงใจในจุดนี้นะครับ ก็ หวังว่าท่านคงจะได้ความรู้ไปนะครับในการพูดของผม นะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้เราด้วยครับวัวพิชัยออโต้ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณมากๆครับที่รับฟังรับชมครับสวัสดีครับ อ่ะ เจ๊กุ๊กกวาดพื้นนะเนี่ยจบแล้วนะจบคลิปแล้ว จบคลิปแล้วนะจบคลิปแล้วอ่ะกวาดพื้นครับนี่อ่ะพามาดู ยังไม่จบยังไม่จบขออีกนาทีหนึ่งดูเจ๊กุ๊กกวาดพื้น
จบแล้วนะ
<laughs> อ่าดูลูกสาวสองคนครับนี่ครับ
อะไรอยู่
เออลูกสาวสองคนครับ นั่งเล่นกันเลยครับ <laughs> เออเอออ่าโอเคโอเค เก็บรถเข็นเครื่องมือด้วยนะเจ๊กุ๊กเพราะว่าผมไม่ไหวแล้ว
โอ้ยนะ เลยค่ะเขียนเลยก็ ล่วงอีกโดน
อยากอยากคุยอะไรกับ เอฟ ซี ไหมครับอ่ะคุยคุยคุยได้นะจบคลิปแล้ว
โดนด่าอีก หวงเครื่องมือมากกว่าหวงเมียอีก
จะ จะจบสองจบแล้ว
โอ้ยล่วงก็ด่าอีก
เครื่องมือหาเงินได้ไง แต่มีหาเงินไม่ได้
เหรอ
<laughs> เครื่องเครื่องมือนี่มันทำเงินได้นะมันเป็นอาชีพ
เป็นประหยัดล่ะ
<laughs> เครื่องมือนี่มันทำอาชีพให้เรานะเราก็ต้องรักต้องห่วงนะเครื่องมือช่างคนไหนไม่รักไม่ห่วงเครื่องมือก็ ไม่ได้ช่างหรอกครับ
เกินไปเกินไปเกินไป
เกินไปเหรอ อ่าโอเค ก็
อันเนี้ย อันนี้มันเหล็ก
นะ เหล็กนะ
นี่มันเหล็ก อันเนี้ยชีวิตคน
เอาอันนั้นชีวิตก็ส่วนชีวิตสิ ถ้าชีวิตเราก็หวงอยู่แล้วไง
โอ้โห
ถ้าชีวิตเราก็หวงอยู่แล้ว
เครื่องมือหายแค่ชิ้นเดียวนี่เดินหาทั่วอู่เลย
<laughs> ไม่ได้หรอก อ่าโอเคนะครับ บ๊ายบายหน่อยเจ๊กุ๊กไปแล้ว สองไปสามไปแล้วเนี่ย
หลายรอบละ
อ่าโอเคครับ
วน
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ โอเคครับ
รถชมพูแยกกันเลยดีกว่า